สบายดี มื้อนี้จะมาสอนย้อมผ้าเนาะ เห็นบ่ผ้ามันเก่าแล้วเห็นบ่แต่ว่ามันอันนี้เอามาซักเนาะ เอามาซักแล้วก็มาตากไว้ก่อนหน่อยนึงเนาะ ตัวนี้ก็สีย้อมเนาะ ตัวนี้ก็สีย้อมเนาะ ตัวนี้เห็นว่ามันซีดแล้วเนาะ สีมันซีดมันเศร้าเนาะเอาย้อมใหม่ย้อมสีดำเนาะ เนาะ ขั้นตอนแรกเราเอามาซักมันก่อนเนาะ เอามาซัก เอามาซักให้อ่า ให้อ่าเนี่ยก็ให้มันสะอาดก่อนเนาะแล้วจึงมาย้อมเนาะ มาย้อมสีเข้าไป ก็มื้อนี้สิใส่สองถุงเนาะ สีกาสำเภาเนาะ ใส่สีกาสำเภาสองถุงเนาะ แล้วก็ต้มน้ำเดือดๆเนาะ ต้มน้ำเดือดๆเสียต้มไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวเบิ่งขั้นขั้นตอนต่อไปเนาะสิเฮ็ดจั่งใดจะบอก เดี๋ยวบอกกันอีกต่อไปเนาะ เอามาซักก่อนเนาะแต่ขั้นแรกเนาะต้องเอาเครื่องมาซักอยู่นี่เนาะ แล้วก็ต้มไว้เนาะ ต่อมาเนาะใส่เกลือเนาะ ใส่เกลือลงไปเนาะ ประมาณหนึ่งกำมือก็ได้เนาะ หรือว่าข้าพเจ้ามีพอถุงเดียวใส่หมดเลย <laughs> นะ ใส่เกลือเข้าไปเฮ็ดตามสูตรนี้เด้อ ต้มน้ำเห็นบ่ต้มน้ำเดือดๆไปท่าโลดน้ำโอ้ย บอกว่าลืมถ่ายเนาะหัวหน้าบอกว่าลืมถ่ายเอ่อ นี่ก็คือทำไมลืมถ่ายเนาะหัวหน้าลืมถ่ายบ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าข้าพเจ้าได้ใส่เกลืออยู่หั่นเนาะแล้วได้ถอกน้ำน้ำที่เหลือลงนี่เนาะนี่มีควันแล้วก็เอาลงแล้วเอาส่งลง อันนี้เป็นส่งสีแดงนี่กางเกงสีแดงนะรู้จักไหมภาษาไทยภาษาลาวก็ลืมถ่ายลืมถ่ายขอโทษด้วย แล้วว่าใส่สีเข้าไปแล้วสองซองเนาะฟังเพลงเพลิน <laughs> ฟังเพลงเพลินเลยลืมถ่ายได้ลวกเอาเนาะเพราะว่าคันสิใส่หม้อเนาะแนะนำบ่ให้ใส่หม้อเพราะว่า เพราะว่าคันใส่หม้อนี่หม้อมันสิดำเนาะดำคือแนวนี้เห็นบ่มันดำเลยเนาะบ่บ่ควรใส่หม้อเนาะใส่ชามดำก็ได้เนาะอาจจะว่าลวกหนึ่งชั่วโมงมันจะไปเชื่อเพิ่นเนาะบ่ฮอดเพิ่นดอกบ่ฮอดเพิ่นดอกเฮาแค่ตำต้มน้ำเดือดๆแล้วแค่เอาลงเนาะแค่เอาลงเนาะหนึ่งชั่วโมงบ่ฮอดดอก เอาลงแล้วแช่ไว้อยู่นี่แหละมันบ่เป็นหยังแช่ไว้ดนๆโลดนะอ่าเดี๋ยวถ้าเบื้องตอนมันอ่าสำเร็จงานเนาะเสร็จงานแล้วงานเด้อตอนนี้ยังบ่แล้วเทื่อเนาะกำลังค่อยๆแช่ไป ให้สีมันติดเนาะอ่า หลังจากย้อมกางเกงสีครบแล้วเนาะ อันนี้แม่นใส่ให้เบิ่งเนาะกางเกงสีแดง สีแดงที่ย้อมไปหั้นเนาะ ออกมาพอดีงามเนาะพอดีงาม เห็นบ่ขอบออกแดงออกส้มสิว่าเป็นประมาณออกสี สีเทาสี สีจั่งใดวะออกสีตับหมูวะเนาะออกสีตับหมูเลยพอดีงามเนาะอ่ะเดี๋ยวจั่งใดก็อย่าฝากติดตามช่องเลยเด้อช่อง KARD TWOBOYS เนาะมีหลากหลายสาระให้เบิ่งทุกคนเนาะ